สถานการณ์อากาศที่มันร้อนแล้วก็คลื่นความร้อนในยุโรปเนี่ยกำลังกำลังแบบ น่ากังวลนะคะเพราะว่าปีนี้ยุโรปกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนที่มาเร็วกว่าปกตินะคะจนทำให้เกิดปัญหาไฟป่าในประเทศตุรกีแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะทำให้บรรดานักดับเพลิงก็ต้องเร่งในการควบคุมเพลิงไหม้แล้วก็ยุโรปตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนด้วยนะคะตุรกีเผชิญกับไฟป่าในเป็นวันที่สองแล้วค่ะในเมืองอิสมีนะคะซึ่งขยายวงกว้างขึ้นจากกระแสลมแรงมีการอพยพประชาชนไปแล้วกว่า ห้าหมื่น คนใน ห้า ภูมิภาคของประเทศนะคะขณะที่เกิดไฟป่าที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาอุณหภูมิพุ่งสูงแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วก็ไฟป่าลุกลามไปแล้วพันกว่าไร่ด้วยกันและได้มีการประกาศเตือนสุขภาพจากอากาศร้อนจัดในฝรั่งเศสสเปนโปรตุเกสแล้วก็เยอรมนีนะคะโดยโปรตุเกสนั้นจะมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะโดยทางตอนใต้ของเยอรมนีคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงถึง สามสิบเก้า องศาในวันที่ สอง กรกฎาคมสวนสัตว์นะคะก็มีการช่วยเหลือสัตว์รดน้ำคลายความร้อนให้กับสัตว์ชนิดต่างๆนะคะมีการรดน้ำให้กับสัตว์มีการนำผลไม้ที่เอาไปแช่แข็งให้เป็นน้ำแข็งเนี่ยเอาไปให้สัตว์ได้ กินกันคลายความร้อนกันด้วยนะคะอิตาลีก็มีการประกาศเตือนภัยสุขภาพระดับสีแดงกับ ยี่สิบเอ็ด เมืองด้วยกันนะคะโดยเฉพาะที่กรุงโรมหรือมิลานก็แล้วแต่ส่วนการแข่งขันเทนนิสวิมเบิลดันที่อังกฤษก็จะต้องเจอกับอุณหภูมิเขากำหนดเอาไว้เลยนะคะว่า คือถ้าหากว่าอุณหภูมิร้อนกว่า สามสิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสเนี่ยจะให้นักกีฬามีการพักเบรก สิบ นาทีนะคะทุกๆ สิบ นาทีเพื่อป้องกัน ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของนักกีฬาซึ่งปัจจุบันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะถือเป็นการเปิดการแข่งขันวิมเบิลดันภายใต้อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดเลยทีเดียวค่ะ โดยตอนนี้ทางยุโรปตะวันตกกำลังเจอกับอากาศที่ร้อนจัดแล้วก็คลื่นความร้อนที่ตามปกตินั้นจะมาในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะคะแต่ปีนี้คลื่นความร้อนมาเร็วกว่าปกติก็คือมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนค่ะทำให้บางพื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปกติ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียสนะคะซึ่งอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้ก็เป็นอันตรายกับสุขภาพแล้วก็ทำให้มีคนตายจากอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยทั่วโลกมากถึง สี่แสนแปดหมื่น คนต่อปีเลยทีเดียวค่ะเป็นตัวเลขที่สูงกว่าภัยพิบัติอื่นๆนะคะน้ำท่วมแผ่นดินไหวพายุนะคะคลื่นความร้อนเนี่ยมีคนเสียชีวิตเยอะมากแล้วก็ยังมีความเสี่ยงกับเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ระบบสาธารณสุขด้วยเพราะว่าคนที่มีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยนะคะจากอากาศร้อนจัดก็คือคนแก่แล้วก็เด็กทารกนะคะรวมถึงคนงานก่อสร้างหรือว่าคนที่ทำงานกลางแจ้งก็จะมีความเสี่ยงมากเป็นพิเศษค่ะ